มันละบ่สมกับผู้ติดตาม 5,000 6,000 <laughs> โอ้ย ลงโพสต์ไปคนกดไลค์อยู่เจ็ดคน เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง <laughs> ปาขึ้นแล้วผู้ติดตามพุ้นเด้ 5,000 6,000 พุ้นเด้ สิของหยอกบ่ เอาเว้าความบ่ดีสิแพงไว้ให้หยังก่อน ขี้ไล่บ่กดไลค์กดให้กดหัวกันยังไคเด้ จั่งใดโพสต์ไปคนกดไลค์อยู่เจ็ดคน เบิดเหยียด 10 มีโพสต์หนึ่งมื้อนั้นสาม <laughs> อุกอั่งทางใจหลาย ห้อยเว้าพื้นผู้ข้าว่าแต่ผ่านมาเด้ เห็นแวบเดียวดึงแล้ว ทางนี้กดแล้ว บ่จักไห้จักหัวไปแล้ว จั่งใดโพสต์ไปจั่ง โอ้ย เจ็ดคนปากแฮงหลายอายหมู่เพิ่น <laughs> โอ้ย มันบ่สมกับว่าครีเอเตอร์ ขี้ฮ้ายก็จัก 70-80 ก็ยังสิ ห่วย เบิ่งท่าทางดูดีอยู่เด้เว้ย <laughs> จั่งใดจะกดไลค์อยู่เจ็ดคน เฮ้ย <laughs>